บางกอกรีวิววันนี้ครับพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่โครงการที่ติดถนนบรมราชชนนีเลยครับนี่คือโครงการโนเบิลวาน่าปิ่นเกล้า1ฮะคุณผู้ชมอาจจะคุ้นเคยกับโครงการที่มีคำว่าโนเบิลอยู่ข้างหน้าใช่ไหมฮะก่อนหน้านี้เราเคยพาไปชมโครงการโนเบิล GO กันมาแล้วซึ่งโนเบิลนั้นอ่ะจะมีบ้านที่ดีไซน์ค่อนข้างไปทางแบบยุโรปจะดูเหลี่ยมๆแบบ feel นอกหน่อยแต่สำหรับโครงการโนเบิลวาน่าหลังนี้ฮะจะได้บรรยากาศที่มีความเป็นไทยมากขึ้นโครงการเนี่ยจะเน้นให้ดูมี feeling แบบรีสอร์ทแอนด์สปาครับ จริงๆโนเบิลเนี่ยยังมีอีกโครงการหนึ่งนะฮะในเส้นนี้จะเป็นโนเบิลอานาวาน่าซึ่งจะเป็นบ้านใน type ที่ใหญ่กว่านี้แล้วก็ราคาเนี่ยจะอยู่ใน rate สักประมาณ 12-14 ล้านบวกๆแต่สำหรับที่นี่คือโครงการโนเบิลวาน่าครับไซส์บ้านเนี่ยก็จะลดขนาดลงมากว่าโนเบิลอานาวาน่าสักนิดนึงแต่ว่าเป็นบ้านในสไตล์เดียวกันซึ่งเท่ากับว่าโนเบิลในย่านนี้เนี่ย มี2โจทย์ที่สามารถรองรับครอบครัวได้หลากหลายมากขึ้นอันนั้นก็จะเป็นครอบครัวใหญ่หน่อยแต่ถ้าใครที่ครอบครัวไม่ใหญ่แต่อยากมีบ้านที่บรรยากาศแบบไทยๆ feeling แบบรีสอร์ทพักผ่อนหน่อยสำหรับหลังนี้ตอบโจทย์แน่นอนซึ่ง rate ราคาของหลังนี้เนี่ยอยู่ใน rate ที่ คุ้มมากๆราคาคือ8ล้านไปปลายไม่ถึง9ล้านครับรายละเอียดต่างๆของบ้านหลังนี้เดี๋ยวผมพาไปชมครับ สำหรับหลังนี้ครับฟังก์ชันคือจะเป็นบ้านเดี่ยว2ชั้นครับเนื้อที่ดิน 65.6 ตารางวาพื้นที่ใช้สอยเนี่ยจะอยู่ที่206 ตารางเมตรเลยนะคุณผู้ชม ฟังก์ชันภายในครับคือจะมีทั้งหมด3ห้องนอน3ห้องน้ำห้องอเนกประสงค์เนี่ยมีมาให้ถึง2ห้องถือว่าให้คุณได้ใช้งานแบบได้หลากหลายมากๆมีห้องแม่บ้านด้วยแล้วก็หลังนี้สามารถจอดรถได้ถึง2คัน detail หน้าบ้านเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นถึงการตกแต่งที่ดูมีความเป็นไทยนะตั้งแต่ประตูทางเดินไว้สำหรับคนเข้าครับคือจะมีทรงจั่วบรรยากาศจะดูแบบ feeling คนไทยไลฟ์สไตล์คนไทยแบบสมัยก่อนมากๆแต่ว่าอยู่ในทำเลที่เป็นเส้นทางแห่งการสัญจรนะเท่ากับว่าเวลาคุณกลับมาบ้าน จากสภาพแวดล้อมที่มีแต่ถนนมีแต่รถเนี่ยมาเจอบ้านที่เป็น บรรยากาศแบบน่าพักผ่อนหน่อยก็จะเปลี่ยนอารมณ์คุณให้มีความสบายมากขึ้น แล้วก็คุณไม่ต้องกังวลเลยนะเพราะว่าบ้านทั้งโครงการนี้ครับคือเป็นบ้านสไตล์เดียวกันหมดตั้งแต่คุณเลี้ยวหันหัวรถเข้ามาในโครงการนี้บรรยากาศคือจะเกลาให้คุณมีความสบายขึ้นตั้งแต่ปากซอยโครงการเลยครับ ส่วนสำหรับบ้านหลังนี้ฮะสามารถจอดรถได้2คันซึ่งเป็นที่จอดแบบในร่มด้วยถ้าคุณสังเกตครับตัวของหลังคาที่จอดรถฮะคือจะแยกโครงสร้างออกมาจากตัวบ้านเท่ากับว่ามันจะไม่ต้องแบ่งในการรับน้ำหนักซึ่งตรงนี้เนี่ยมีความแข็งแรงแน่นอนเพราะส่วนตัวพื้นเนี่ยเราก็ใช้เป็นพื้นทรายล้างด้วยมีการปรับสภาพพื้นให้มันรองรับการจอดรถได้พื้นทรายล้างที่นี่ครับที่เราใช้จะเท slope ให้มาถึงหน้าบ้านเลยครับแล้วก็จุดสังเกตอย่างหนึ่งคือรอยต่อระหว่างที่จอดรถกับตัวบ้านเนี่ยถ้าเป็นบ้านในโครงการอื่นๆเขาจะทำเชื่อมกันเลยครับระหว่างที่จอดรถกับทางเข้าบ้านจะมีการแบ่งนิดนึงซึ่ง เป็นพื้นทรายที่ปรับหน้าดินถมทรายไว้ให้แล้ว ถ้าคุณจัดเป็นมุมสวนเนี่ยเวลาคุณลงจากรถก่อนจะเข้าบ้านเนี่ยก็จะมี texture ของแบบพื้นที่สีเขียวให้มันสบายสายตาหน่อยก่อนที่จะเข้าพักผ่อน หรือว่าเวลาคุณนั่งอยู่ในบ้านเองเนี่ยก็จะ take view ที่เป็นพื้นที่สีเขียวก่อน เวลามองออกมาเนี่ยก็จะไม่ได้เห็นแต่ท้ายรถเนาะถ้าคุณเลือกปลูกต้นไม้ตรงนี้ อีกอย่างบริเวณเฉลียงหน้าบ้านเนี่ยหลังนี้ต้องบอกว่าให้เฉลียงมายาวมากๆเลยนะแล้วก็ได้ถึง2ฝั่งครับไม่อึดอัดเลยสามารถ take view สวนหน้าบ้านได้ด้วยถ้าคุณปูหญ้า เดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งหน้าบ้านกันบ้างดีกว่า ก่อนจะเข้าในตัวบ้าน ยังมีอีก detail หนึ่งครับที่ผมอยากเล่าให้ฟัง ส่วนนี้เนี่ยคือจะใช้เป็นพื้นคอนกรีต จริงอยู่ว่าพื้นคอนกรีตเนี่ยมันสามารถรองรับการใช้งานหนักๆได้ แต่ว่าในหลาย ๆ ที่เนี่ยโซนที่เป็นพื้นคอนกรีตจะไม่ได้มีส่วนที่ไว้ปลูกต้นไม้ แต่สำหรับหลังนี้ไม่ใช่แบบนั้นครับ เนื่องจากตัวบ้านเนี่ยมันให้ความสบายๆเนาะ feeling ไทยๆหน่อย ก็ยังมีพื้นที่ที่ก่อขึ้นมา ไว้ให้แบบลงดินปลูกต้นไม้เป็นแนวรั้วได้ ถ้าคุณผู้ชมจำได้บริเวณหน้าบ้านเนี่ยก็ยังมีต้นไม้ที่ปลูกตามแนวรั้วเหมือนกัน เท่ากับว่าถ้าหน้าบ้านเนี่ยคุณอยากจะพรางสายตาด้วยต้นไม้ก็เลือกปลูกพันธุ์ต้นไม้อาจจะเป็นต้นโมกหรือว่าไทรเกาหลีก็ได้ครับ แล้วส่วนภายในถ้าคุณอยากให้เวลาอยู่ในบ้านแล้ว take view ออกมาสวยงามเนี่ยข้างในคุณอาจจะเลือกพันไม้ที่มันเป็น feel แบบประดับเป็น feel ตกแต่งก็ยังได้เหมือนกัน ถือว่ามีถึง 2 โซนทั้งข้างหน้าข้างในนะฮะอีกอย่างคือเลาะมาจนถึงพื้นที่ข้างบ้านเลย ก็ปลูกต้นไม้ตามแนวรั้วได้ อันนี้คุณสามารถเลือกได้แบบอิสระมากๆ อีกอย่างหนึ่งคือ พื้นที่ข้างบ้านเนี่ยเป็นจุดตั้งปั๊มน้ำกับแท้งน้ำด้วยครับ อันนี้เราให้มาแบบเป็นพันลิตรเลยนะ ถือว่าเยอะมากๆ อันนี้เพียงพอต่อการใช้งานสำหรับบ้านที่มีเนื้อที่ 65 ตารางวา เช่นหลังนี้แน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปชมในบ้านกันต่อครับ เข้ามาถึงด้านในแล้วครับ เราจะเห็นได้เลยนะฮะว่าชั้นแรกเนี่ยจะปูลามิเนตทั้งฟลอร์ และส่วนที่คุณผู้ชมเข้ามาอยู่ตรงนี้เนี่ย โดยทั่วไปแล้วถ้าเป็นบ้านเนี่ยมันจะเป็น living แบบเล็กๆ ไว้รับแขกเนาะสำหรับส่วนนี้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นห้องที่ดู private สำหรับเจ้าของบ้านมากกว่า ที่จะเอาไว้รับแขกทั่วไปด้วยซ้ำครับ เนื่องจากว่าตรงนี้มีพื้นที่กว้าง และอีกอย่างหนึ่งคือการตกแต่ง decorate ภายในครับ คือจะมีตู้ไม้ไว้ให้ด้วย เหมือนมันไม่ได้ฉีกโทนไปจากการที่เป็นดีไซน์บ้านเดิมมากนัก พื้นก็ไม้ การตกแต่งก็ไม้ อันนี้ถือว่าดีไซน์มาได้เข้ากันมาก แล้วคุณผู้ชมเห็นตรงที่เป็นเหมือนเคาน์เตอร์ที่ออกมาจากห้องด้านในไหมฮะ ด้านในคือเป็นห้องครัวนะคุณผู้ชม เท่ากับว่าถ้าคุณผู้ชมนั่งแบบใช้ชีวิตอยู่ในห้องนี้ เวลาในครัวมีการแบบทำขนมหรือทำอาหารอะไรก็สามารถเสิร์ฟได้เลยโดยที่ลดระยะเวลาในการเดินออกจากประตูมาด้วย ถือว่ามันค่อนข้างลิงก์กันนะ เพราะว่าไลฟ์สไตล์แบบคนไทยอะครับ มันจะไม่ต้องเสียเวลาในการเดินออกมาตรงนี้เลย แบบอยู่ห้องครัวก็สามารถส่งของส่งอะไรให้กันได้ตรงนี้สะดวกมาก แล้วเดี๋ยวเรามาดูในครัวกันบ้างดีกว่า ต้องบอกว่าครัวของบ้านหลังนี้เป็นอะไรที่ จัดเต็มมากๆเลยนะสำหรับครัวของ Bangkok Asset ครับ ถ้าเราสังเกตเห็นนะเคาน์เตอร์ ถ้านับแค่ตัวเคาน์เตอร์นะคุณผู้ชมจะเป็นแค่ทรงตัว L เฉยๆ แต่ว่าพื้นที่ในการทำครัวมีเยอะมาก อีกอย่างหนึ่งคือตู้ที่ให้มาครับ เป็นไง ตู้ที่ให้มา แต่ละชั้นคือเป็นเหล็กนะคุณผู้ชม นี่ก็สามารถวางของแบบแข็งแรงได้ด้วย แล้วก็ไม่ได้มีแค่ข้างเดียวครับ มีอีกข้างหนึ่ง ข้างขวาที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็เป็นตู้ลักษณะเดียวกันเดี๋ยวผมเปิดให้ดูดีกว่า ซึ่งฝั่งนี้จะเก็บของได้หลากหลายกว่านะเนื่องจากตัวบานปิดก็ยังมีชั้นไว้เหมือนกันโอ้เก็บของได้เยอะมากคุณผู้ชม พวกช้อนจานชาม คุณสามารถแยกประเภทของในการเก็บได้แบบง่ายมากอะ แล้วบริเวณเคาน์เตอร์ก็จะติดตั้งปลั๊กไฟมาให้แล้วด้วยนะ อีกอย่างผมต้องบอกเลยว่า top เคาน์เตอร์ของบ้านหลังนี้เป็นหินอ่อนสีดำสวยมากๆครับ ส่วน เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆครับจะมีตู้อบขนมปังมาให้ด้านล่าง อันนี้คือแปลกมากเพราะปกติน้อยน้อยหลังครับของบ้านบางกอกที่เราจะเห็นแบบนี้หลังนี้คือให้มาจัดเต็มครับ เตาแก๊สก็จะเป็นเตาไฟฟ้าครับ แล้วก็มาพร้อมกับเครื่องดูดควันด้วย โอ้โห คือทำครัวแบบ full set ได้มากๆอ่ะ แล้วก็มีหน้าต่างไว้ระบายถึง 2 จุดด้วยกันครับ คุณไม่ต้องกลัวเลยว่ากลิ่นตรงนี้จะเข้าไปรบกวนในพื้นที่ living เมื่อสักครู่นะฮะ แล้วก็อีกฝั่งด้านขวาจะเป็นซิงค์ล้างครับ ถัดมาอีกนิดนึงจะเป็นโซนที่ไว้ตั้งตู้เย็น อันนี้คือจะ อาจจะค่อนข้าง fix size ตู้เย็นมานิดนึงครับว่าสามารถตั้งตรงนี้ได้ แต่ว่าเนื่องจากบ้านหลังนี้ภายในมีพื้นที่เยอะมาก ตู้เย็นถ้าคุณเป็นตู้เย็นแบบไซส์ใหญ่หน่อยอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้แค่จุดเดียวก็ได้ อาจจะเป็นตู้เย็นไว้แช่วัตถุดิบก็ไว้ตั้งแค่ในนี้ก็พอ ส่วนตู้เย็นสำหรับแบบดื่มน้ำอะไรก็ไปตั้งในส่วนของพวกโถงทางเดินก็ยังมีเยอะแยะเลย คราวนี้ด้านในจะเป็นส่วนของ maid แล้วฮะ จะลิงก์กับครัวเลยนะฮะ บ้านไหนที่มีแบบแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถพักผ่อนที่โซนนี้ได้ ด้านซ้ายมือของคุณผู้ชมครับ คือจะเป็นพื้นที่ที่สามารถตั้งเครื่องซักผ้าได้ สังเกตว่าเรามีการเดินท่อไว้สำหรับเดนน้ำออกมาแล้วนะฮะ มีจุดตั้งปลั๊กไฟด้วย ปลั๊กไฟนี่ก็ไม่ได้แค่จุดเดียวนะคุณผู้ชม โอ้โห ห้องนี้เท่าที่ผมนับด้วยสายตาแล้วมีถึง 4 จุดด้วยกัน แล้วก็จุดละ 2 รูปลั๊กไฟด้วย เอาเครื่องซักผ้าแบบเช่น เครื่องซักผ้า เครื่องอบผ้ามาไว้ในนี้ได้หมดเลยนะฮะ แล้วพอเป็นโซนหลังบ้านเนี่ยฮะ ก็จะเป็นพื้นที่โล่งหน่อย อาจจะไว้แบบ ทำงานบ้านที่มันเป็นลักษณะ outdoor ไว้ล้างของอะไรใหญ่ๆ ก็ไว้ตั้งข้างนอกได้ อีกอย่างหนึ่งคือด้านนอกอ่ะจะมีท่อเดนน้ำให้อีกจุดหนึ่งเหมือนกันด้วย แล้วก็พร้อมกับก๊อกน้ำตรงนี้คุณสามารถต่อเติมเป็นเคาน์เตอร์เพิ่มเติมได้นะ สามารถซักผ้าแล้วก็ตากผ้าที่โซนหลังบ้านได้เลยครับ เรากลับมาที่พื้นที่ของ maid กันต่ออีกสักหน่อยหนึ่งดีกว่าคุณผู้ชม คือเราจะเห็นว่ามีห้อง maid 1ห้อง ซึ่งฝั่งตรงข้ามห้อง maid ก็จะเป็นห้องน้ำในกรณีนี้สำหรับห้อง maid นะฮะ ถ้าคุณไม่ได้มีแม่บ้านอ่ะ ห้องพวกนี้สามารถไว้เก็บของ เก็บอะไรที่มันดูไม่เรียบร้อยอ่ะ เก็บมาไว้โซนนี้ได้หมดเลย ออกจากห้องครัวมาคือจะเป็นโถงทางเดินนะฮะ ซึ่งประตูฝั่งขวามือที่คุณเห็นนะสามารถเดินเข้าจากเฉลียงหน้าบ้านได้ ก็โอ้โหสามารถเชื่อมต่อได้ทั้งโซนพักผ่อนแล้วก็เข้ามาเป็นโซนใช้งาน จริงๆโซนนี้เป็นโถงทางเดินก็จริง แต่ว่าจะมีห้องน้ำอยู่ 1 จุด ซึ่งห้องน้ำห้องนี้สามารถไว้รับแขก เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ติดตั้ง shower มาให้นะฮะ คือฟังก์ชันมันค่อนข้างเฉพาะตัว ก็ไว้รับแขกอย่างเดียวได้เลย ฝั่งขวามือเดี๋ยวเราพาไปชม โซนนี้เนี่ยจะยังเป็นโซน living ถ้าในมุมของผมอ่ะโซนเนี้ยคือจะเป็นโซนรับแขกโดยเฉพาะ เนื่องจากว่ามันมีประตูบานใหญ่เนาะที่เข้าจากที่จอดรถได้ เวลาแบบแขกไปใครมาจอดรถก็เข้ามานั่งเล่นพูดคุยหารือกันในห้องนี้ได้ จริงๆก็ private เหมือนกันนะ เนื่องจากเป็นประตูแบบบานอลูมิเนียมด้วยก็จะค่อนข้างเก็บเสียงพอสมควร แต่ถ้าใครที่อยากได้โซนที่ private กว่านั้นครับ ในห้องนี้ก็จะมีห้องที่อยู่ด้านหลังอีกหนึ่งห้อง เป็น private ที่กั้นจาก private อีกทีนึงอ่ะคุณผู้ชม ภายในห้องนี้ก็มีจุดติดตั้งปลั๊กไฟมาให้แล้วนะฮะ ซึ่ง มองเผินๆอาจจะดูทึบแต่จริงๆมีช่องรับแสงมาให้ ก็ถือว่าไลฟ์สไตล์อะไรที่มันมีความ private มากจริงๆ ก็มาไว้ในห้องนี้ได้ แต่ในอีกกรณีหนึ่งห้องนี้คุณยังสามารถเอาไว้เก็บของเพิ่มเติมได้ด้วยนะ อาจจะเป็นแบบ ของตกแต่งในบ้านที่อาจจะไม่ใช้แล้ว หรือว่าอาจเก็บไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวรอแขกมาเนี่ยสามารถเอาไว้รองรับการใช้งานอะไรประมาณนั้นได้ ก็จะประมาณนี้สำหรับชั้นแรกครับ เป็นยังไงบ้างคุณผู้ชม บรรยากาศชั้นแรกถือว่าตอบโจทย์ไหมฮะ ฟังก์ชันต่างๆนะคือมีความพร้อมมาก ไม่ว่าจะเป็นทั้งการอยู่อาศัยกันในครอบครัว หรือว่าจะเป็นไว้รองรับแขก แน่นอนว่าบ้านเรามีสไตล์แบบที่โดดเด่นเนาะ การรับแขกอะไรก็ค่อนข้างสำคัญนิดนึง ฉะนั้นหน้าตาของตัวบ้านเนี่ยหลังเนี้ยถือว่าตอบโจทย์มากๆ ซื้อไปอยู่ไม่อายใคร feeling แบบไทยๆด้วย เหมาะสมกับการอยู่กันเป็นครอบครัวด้วย หลังจากนี้เดี๋ยวผมพาไปชมชั้น 2 ครับ มาถึงชั้น 2 กันแล้วคุณผู้ชม พื้นเนี่ยจะเปลี่ยน texture มานิดนึงนะฮะ เพราะว่าชั้นล่างเป็นไม้ลามิเนตเนาะ แต่ชั้น2จะเป็นไม้ปาเก้ครับ พอมันเป็นไม้ปาเก้แล้วอะ feeling มันดูหรูกว่าชั้นแรกเยอะเลยนะ แน่นอนแหละฮะ เพราะว่าชั้น2อ่ะส่วนใหญ่แล้วจะมีแต่เจ้าของบ้านเท่านั้นที่อยู่ บรรยากาศมันต้องแบบ พิเศษกว่าแขกไปใครมานิดนึง พอขึ้นมาส่วนแรกตรงนี้เนี่ยจะเป็นห้องโถงก่อนครับ เป็นโถงทางเดิน แต่ว่ามันไม่ได้แคบขนาดที่ว่าเอาไว้เดินอย่างเดียว จริงๆอ่ะคุณยังสามารถจัดพวกเซตโต๊ะเก้าอี้มานั่งตรงหน้าต่างนี้เพื่อแบบนั่งอ่านหนังสือ หรือว่านั่งจิบชาเป็นโซนแบบเป็น living ย่อมๆ อาจจะไม่ได้ private เหมือนห้องชั้นล่าง เพราะว่าจริงๆ คุณไม่ต้องกั้นห้องก็ได้นะ เพราะถ้าอยากได้ living แบบ private อ่ะชั้นล่างอ่ะมันรองรับอยู่แล้วถึง 2 ห้องด้วยกัน โซนนี้ก็อาจจะเป็นอะไรที่ relax กว่านั้น ถึงตรงนี้ฮะ เดี๋ยวผมพาไปดู master bedroom นี่คือ master bedroom ของบ้านหลังนี้ครับคุณผู้ชม ต้องบอกก่อนเลยว่า sizing master bedroom ของบ้าน Bangkok Asset ทุกหลังตั้งเตียง king size ได้อยู่แล้ว อันนี้ถือว่าเป็น basic มากๆ <laughs> แต่ที่ผมชอบคือการตกแต่งของห้องนอนทุกห้องเลยนะของบ้านหลังนี้มันจะมีกิมมิคของความเป็นไม้ มาเป็นจุดเด่น เพื่อสร้างบรรยากาศอะไรบางอย่างให้มันดูแบบมีความเป็นไทยได้อยู่ครับ ที่ผมรู้สึกชอบมากๆเลยคือมันมีส่วนที่บิวมาให้มันดูแบบเหมือนเป็นที่นั่งอ่ะมันยังสามารถแบบออกไป relax ได้ ซึ่งก็ใช้วัสดุเป็นไม้หมดเลยนะ เวลามองจากหน้าบ้านมันสวยแล้วครับ แต่พอเวลาอยู่ข้างในอ่ะมันยังใช้งานได้จริงด้วย นอกจากนี้ภายในห้องนี้ยังมีโซนที่เป็น walk-in closet ด้วยครับผม คุณผู้ชมเห็นไหมฮะคือจะมีส่วนที่เป็นตู้บิวขึ้นมาให้ถึง2ฝั่งซ้ายขวาเก็บตู้เสื้อผ้าได้เยอะแน่นอนในกรณีที่อยู่กันแบบคู่รักสามีภรรยานะฮะตู้เสื้อผ้าแบบเนี้ย พอ ถ้า <laughs> ผมต้องวงเล็บถ้าไว้ด้วยถ้าคุณผู้หญิงไม่ได้ยึดไว้ซะโซนเดียวของคุณผู้ชายใส่ด้วยพอแน่นอนฮะ <laughs> ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำในตัวกันครับห้องน้ำในตัวของห้องนี้ฮะใช้เป็นประตูบานเลื่อนนะคุณผู้ชมถือว่าประหยัดพื้นที่ในการที่ไม่ต้องเป็นบานสวิงในการเปิดออกแบบนั้นมันจะกินพื้นที่มากกว่าพอเข้ามาในห้องน้ำสิ่งแรกที่สะดุดตาผมเลยก็คืออ่างจากุซี่ครับโอ้โหก็อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นบ้านหลังนี้เป็นสไตล์รีสอร์ทแอนด์สปามันจะขาดสิ่งนี้ไปไม่ได้เลยส่วนสุขภัณฑ์อื่นๆครับโดยเฉพาะอ่างล้างมือที่ผมชอบคือมันเป็นเคาน์เตอร์มาให้วางของได้เยอะครับมันก็ไม่ได้กินพื้นที่ด้วยเพราะห้องน้ำมีความกว้างอยู่แล้วและที่ผมชอบคือมันมีโซนที่เป็นแบบ ประตูกระจกที่สามารถเปิดไว้ระบายความชื้นได้ด้วยส่วนความกว้างของจุดระบายความชื้นเนี่ยห้องนี้อาจจะไม่ได้ถึงขั้นกว้างมากแต่ว่ามันเพียงพอละในการระบายความชื้นอาจจะไว้แขวนผ้าเช็ดตัวเพิ่มเติมอะไรก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนห้องที่2กันครับคุณผู้ชมแม้ว่าขนาดเนี่ยจะสู้ Master Bedroom ไม่ได้นะฮะแต่ว่ามันมีกิมมิคอย่างหนึ่งที่เหมือนกันก็คือโซนระเบียงของห้องนอนที่2ครับคือทำแบบเหมือน Master Bedroom เลยอะแต่ว่าทิวทัศน์ในการหันหน้าออกอะคือจะต่างกันนิดนึงของ Master เนี่ยจะเป็นด้านข้างเนาะแต่ว่าห้องนี้ได้เห็นวิวหน้าบ้านสมมุติว่าชะโงกมองลงไปตามตรงราวกันตกอะฮะก็จะเห็นพื้นที่สีเขียวชั้นล่างด้วยอันนี้ก็ให้ feeling แบบที่ดีเหมือนกันแม้ว่าจะเป็นห้องนอนที่2ก็ตามส่วนขนาดของห้องนอนห้องนี้ครับ แม้จะเป็นห้องนอนที่2แต่ผมกะขนาดตามที่ผมมายืนอยู่ในห้องนี้นะฮะตั้งเตียงแล้วยังเหลือพื้นที่ไว้ ตั้งคอมพิวเตอร์ไว้เป็นนั่งเล่นโซเชียลนั่งทำงานในห้องก็ยังได้เลยฮะส่วนจุดที่เป็น relax ก็อาจจะไว้เป็นเก้าอี้ในโซนระเบียงครับอันนี้ก็ถือว่ารองรับไลฟ์สไตล์อะไรที่มันหลากหลายมากกว่าการนอนได้ครับ ห้องนอนที่3ของบ้านหลังนี้ฮะจริงอยู่ว่าไม่ได้มีระเบียงแต่ว่าข้อดีคือเขาจะได้บิวที่เป็นตู้ มาเป็นแบบ1เซตเลยฮะซึ่งเป็นตู้ที่บิวแบบซึ่ง layer เนี่ยเข้าไปในผนังด้วยนะคุณผู้ชมไม่ได้กินพื้นที่พักผ่อนแน่นอนต่อให้จะเป็นการตั้งเตียงถ้ากะด้วยสายตาผมว่า king size ก็ได้เหมือนกันครับจุดติดตั้งปลั๊กไฟก็มีให้3จุดโอ้โหไม่แพ้ห้องอื่นๆเลยฮะแล้วก็ข้างๆจะยังมีห้องน้ำให้1ห้องครับซึ่งห้องนอนห้องที่3เนี่ยจะใกล้กับห้องน้ำชั้นที่2มากที่สุดละ ฟังก์ชันภายในห้องน้ำก็ครบจบเหมือนกันนะฮะ เป็นไงบ้างคุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้ตอบโจทย์ใครบ้าง ตอบโจทย์คุณผู้ชมหรือเปล่าถ้าใช่หรือว่าติดขัดอะไรยังไงมาคอมเมนต์เล่าให้พวกเราฟังหน่อยละกันเดี๋ยวเราไปสรุปกันด้านล่างครับ คือถ้าคุณผู้ชมเป็นคนที่ชอบบ้าน feeling แบบไทยๆ ซึ่งอยู่ในเส้นทางแบบแห่งการเดินทางอย่างเส้นพุทธมณฑลหรือว่าเส้นบรมราชชนนีเนี่ยหลังนี้ถือว่าตอบโจทย์หลายอย่างนะครับ จุดที่ผมชอบที่สุดของบ้านหลังนี้เลยนะ เอาจากมุมมองแค่ตัวผมเองนะ ก็จะเป็นโซนเฉลียงหน้าบ้านนี่แหละ คือมันทำให้นึกถึง feeling การอยู่อาศัยบ้านไทยๆแบบสมัยก่อนแบบใต้ถุน เวลาเด็กเล่นอยู่ตรงมุมสวน ผู้ใหญ่ก็จะมองมาจากข้างในได้ ไม่ใช่แค่มองเด็กเล่นเท่านั้น มันยังสามารถ take view ได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นจากห้องอเนกประสงค์ ห้องรับแขก หรือแม้แต่ living private ก็ตามฮะ รู้สึกว่ามันให้ความรู้สึกแบบนั้นนะการอยู่อาศัยแบบไทยๆหน่อย ซึ่งบรรยากาศแบบนี้มันหาได้ยากมากๆสำหรับโครงการบ้านที่สร้างในยุคหลังๆนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาสรุปฟังก์ชันกันอีกทีครับ หลังนี้เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นมาในสไตล์รีสอร์ทแอนด์สปาครับ มี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ห้องอเนกประสงค์ 2 ห้อง มีโซนแม่บ้านด้วยฮะ ห้องแม่บ้าน 1 ห้อง เนื้อที่ 65.6 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 206.4 ตารางเมตร ซึ่งการรีโนเวทของ Bangkok Asset แน่นอนว่าน้ำไฟพร้อมเข้าอยู่แน่นอน รวมไปถึงระบบสุขาภิบาลด้วย บ้านหลังนี้นะฮะ อยู่ในทำเลที่เป็นที่สุดของการเดินทางในย่านนี้แล้ว แล้วพอเข้ามาคุณจะได้บรรยากาศที่เป็นการพักผ่อนแบบสบายๆตั้งแต่หน้าโครงการเลย และหลังนี้เราขายอยู่ในเรทราคา 8,890,000 บาทครับคุณผู้ชมสำหรับบางกอกรีวิวในสัปดาห์หน้า เราจะพาไปชมบ้านหลังไหน ฝากติดตามไว้ด้วยครับ ส่วนช่องทางการติดตามของเราครับ มีหลายช่องทางมากๆ ทั้งเว็บไซต์ Facebook YouTube IG Line @TikTok ครบทุกแพลตฟอร์ม คุณสามารถเจอเราได้ทุกช่องทางฮะสำหรับวันนี้พวกเราทีมงาน Bangkok Asset ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนอย่าลืมนะฮะ ทุกวันอาทิตย์เวลา 1 ทุ่มครึ่งทางเพจ Facebook แล้วก็ YouTube Bangkok Asset ติดตามบางกอกรีวิวได้ครับ วันนี้เราขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้า บ๊ายบาย
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ